สวัสดีจ้า นี่คือช่องแม่ติ๋มบ้านสวนจ้า มื้อนี้แม่ติ๋มสิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนแม่ติ๋มค่ะ ช่วงช่วงนี้เป็นช่วงที่ปิดหน้ายางเนาะค่ะเนาะ ปิดหน้ายาง กะ ร่องนะร่องยางที่ว่างๆแม่ติ๋มสิพามาเบิ่ง ปลูกบักนัดแซมค่ะ ปลูกบักนัดใส่ในร่องสวนยางจ้าพี่น้อง ปลูกอยู่ปลูกกินไปเนาะจ้ะเนาะดีก็ปล่อยให้ดินมันว่าง เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เกิดเลยที่จ้ะพี่น้องเกิดแล้วบักนัดค่ะ กำลังออกหน่วยอ่อนๆ เดี๋ยวแม่ติ๋มสิพายางไปค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดหน้ายาง แต่ละต้นก็ เกิดแล้วนี่จ้ะพี่น้องเกิดแล้ว นัดพันธุ์แล้วมันถ้ามัน แก่มันจะออกเป็นหน่วยเหลืองๆเหลืองๆค่ะ พันพันน้ำผึ้งบ่จ้ะพี่น้องเนี่ย สิออกเหลืองๆ ปลูกไปตามร่องยางเลยค่ะนี่ก็ปล่อยร่องยางให้ว่างเปล่าเนาะจ้ะเนาะเฮาก็มาทำประโยชน์ โดยการปลูก หมักนัด หมักนัดหรือสับปะรดนะคะ สับปะรดเขาเรียกคนไทยเขาเรียกหมักนัดจ้ะพี่น้อง ตื่นมาเช้ามาแม่ติ๋มกับพามาชมสวนค่ะ อยู่สวนอยู่หัวอยู่สวนกับปลูกอยู่ปลูกกินเนาะจ้ะเนาะปลูก จะเป็นร่องยาวไปเลยจ้ะ ร่องยาวมีทุกต้นค่ะเฮาปลูกง่ายค่ะบักนัดนี่มันจะปลูกง่ายเฮาบ่จำเป็นต้องได้มาหดน้ำปลูกแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สิล่ะจ้ะเขาสิใหญ่เองจ้ะ น้ำก็บ่เคยถึกบ่เคยหดจ้าจ้ะ เขาก็มัก ธรรมชาติค่ะขนาดแบบ แดดก็บ่ค่อยถึกเด้เพราะว่าต้นยางมันจะ เป็นฮ่มเนาะจ้ะเนาะ มันก็สิบ่ค่อยได้ถึกแดดแต่ปานนั้นก็คือเกิด ได้การเฮ็ดสวนยาง ดีก็เฮาสิปล่อย ถิ่มไว้ดินร่องยางมันก็เป็นร่องที่กว้างอยู่แม่นบ่ค่ะพี่น้องเด้ ระหว่างระหว่างร่องนี้มาหาร่องนี้ มันก็กว้างเฮาก็ใช้ประโยชน์จ้ะโดยการปลูก หมักนัดใช้ในร่องยางเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดมีพี่สวนยางก็แนะนำนะคะแม่ติ๋มบ้านสวนแนะนำให้ปลูก หมักนัดใส่เด้อค่ะ เพราะว่าปลูกแล้วเฮาบ่ต้องมาใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่หยังคือปุ๋ยมันก็คือ อยู่กับสวนยางอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะเราเฮาใส่ปุ๋ยยาง ต้นยางหมักนัดเขาก็ได้กินแม่นบ่ค่ะ เขาก็เกิดมาให้ทุกต้นทุกต้นเลยค่ะ ได้ฮอดขายพุ่นได้เลยจ้ะพี่น้องกินบ่หวัดบ่ไหวดอกแม่นบ่ค่ะ ก็จะได้ฮอดขายพุ่นแล้ว เพราะว่าตอนนี้เขาออกหมดแล้วค่ะออก ปลูกทุกร่องเลยค่ะ เขาจะเกิดหมาก อันนี้ ก็ที่เป็นคนละพันธุ์นี่ค่ะพี่น้อง ปลูกไปอยู่ไว้กินแต่มันก็บ่แม่นปานนั้นแหล้วมันได้หลายปานนี้มันก็สิได้ขายพุ่นล่ะจ้ะพี่น้อง มันก็สิได้ขายพุ่นล่ะ ดินว่างๆนะจ้าผู้ใดมีสวนยางคือแม่ติ๋มนี่ อย่าปล่อยไว้ค่ะ อย่าปล่อยไว้ปลูกเลยค่ะปลูกเลย พันธุ์นี่นี่ ออก ต้นละสองหมดเลยค่ะพี่น้อง มันสิแตกออกมา พอได้ใส่ได้กินได้ขายอยู่ดีจ้ะพี่น้องเฮาเฮ็ดเล่นๆไปบ่หาแต่ว่า บ่หาแต่ว่า โอ้ยสิไปหดน้ำกันนะสิไปหยังบ่ได้ยากจ้ะพี่น้อง กำลังเกิดงามค่ะ มื้อนี้บรรยากาศดีๆแม่ติ๋มพา พี่น้องมาชมหมักนัดค่ะ สวนหมักนัดอยู่ในร่องยางเด้อพี่น้อง อีกบ่โดนเดี๋ยวแม่ติ๋มบ้านสวนสิมาอัปเดตให้เบิ่งเขาสิเกิด แล้วมันแก่ปั๊บมันก็สิเป็นสีเหลืองน้ำผึ้ง ทุกต้นก็มีหมากหมดแล้วจ้ะพี่น้อง พอได้กินได้ใส่เนาะจ้ะเนาะฮอดคันได้ขายพุ่นละ เพราะว่าเขาเกิด เกิดมาหลายปีแล้วเขากินหน่วยเดียวกับบ่เบิดหน่วยนึง อีกอีกช่วงนึงหมองนึงกับปลูกมันจ้ะแต่ว่าอันนี้ปลูกหมักนัดเนาะจ้ะเนาะปลูกหมักนัด เขาก็จะปลูกเลี้ยงค่ะเลี้ยงเลี้ยงไปเลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาชมสวนหมักนัดจ้า กำลังสวยงามค่ะแตกออกสวยงามค่ะ ต้นละสองหน่วยก็มี เกิดทุกต้นเลยจ้ะพี่น้องเลี้ยงง่ายค่ะ เลี้ยงง่ายปลูกง่ายอยู่ง่าย บ่ต้องมาดูแลบ่ได้คิดยากว่า อัน สิ เน่าสิหยังจ้ะค่ะเพราะว่าเราปลูกถิ่มไว้ในสวนยางเราก็ มันก็สิใหญ่ของเพิ่นเอง จ้ะ เกิดหมดทุกต้นแล้วค่ะแต่ละต้น ร่องนี้ พอเฮ็ดอยู่เนาะจ้ะพี่น้องแม่ติ๋มบ้านสวนขอแนะนำนะจ้าผู้ใด ผู้ใดมีสวนยางที่ช่องช่องกลางนี่ดีเขาจะปล่อยถิ่มไว้เนาะจ้ะเนาะ เวลาเฮามากรีดยางเฮาก็ได้ดูแล ช่วงนี้ช่วงปิดหน้ายางค่ะบางนัดเพิ่นก็ใหญ่แล้วค่ะ เกิดทุกต้นเลยจ้ะพี่น้อง มีทางกินมีทางใส่ เอาละเนาะจ้า แม่ติ๋มบ้านสวนกับพาพี่น้องมาเบิ่ง สวนบักนัด ปลูกในร่องยางมื้อนี้ก็ คลิปนี้สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอฝากคลิปในเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆผู้เข้ามาชมค่ะ สวัสดีจ้า